สวัสดี สวัสดีจากลำปางนะคะ เรามาถึงลำปางเช้ามาก สิ่งแรกที่เราทำเมื่อมาถึงลำปางคือเช่ามอไซค์จะไปไหนไม่รู้ยังไม่มีแผน เช่ามอไซค์ไว้ก่อน ไหนอะ นี่หรอ ร้านเช่ามอไซค์ยังไม่เปิดอีกเหรอ ร้านเช่ามอไซค์นะคะ อยู่แถวขนส่ง ขนส่งลำปาง ยังไม่เปิด เปิดเก้าโมงครึ่ง ซึ่งเรามาถึงเช้ามากตั้งแต่เจ็ดโมงอะสวัสดีค่ะ สวัสดีจากลำปางรอบสอง ว่าเมื่อกี้เราเปลี่ยนแผนนะ ตอนแรกเราว่าเราจะไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็ขับไปเที่ยวในเมือง แต่คือรถมอเตอร์ไซค์ร้านมอร้านเช่ามอเตอร์ไซค์น่ะดันปิดค่ะ เราก็เลยเอ่อเหมารถ รถเหลืองแล้วกันอ่ะมันคล้ายๆรถแดงที่เชียงใหม่อ่ะแต่มันเป็นสีเหลือง มันเป็นสองแถวสีเหลืองนะ ก็คือเดี๋ยวเหมาไปที่ที่พักก่อน เอากระเป๋าไปเก็บ แล้วก็เดี๋ยว ค่อยว่ากัน <laughs> ว่าต่อไปจะเป็นยังไง แผนเราเปลี่ยนได้ตลอดเวลา คืออยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ ทริปนี้จะไปไหนบ้าง ไปดูกันเลย คือเรามาถึงเช้ามากไง เราก็เลยว่าเออเดี๋ยวเอากระเป๋าเอาสัมภาระต่างๆ มาฝากไว้ที่โรงแรมก่อน แล้วค่อยไปเที่ยวในเมืองอะไรอย่างเงี้ย พนักงานเขาดูน่ารักมากเลยอ่ะ
ดูแบบเออสดใสจังวะ
คือแบบเออคือคือต้อนรับดี เอาจริงๆว่าใครจะมานะคะ โรงแรมนี้เลยนะคาเพนเทอร์นะ เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะ แต่ว่าคือดูดี อุ้ยมีคาเฟ่คาเฟ่ดูดีว่ะ อันนี้ มีคาเฟ่ด้วยนะคะ โรงแรมนี้คาเพนเทอร์ อันนี้ก็ข้างในจะเป็นคาเฟ่คาเฟ่สีขาว โอ้ ดูดีว่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาไปเที่ยวลำปางแบบไม่มีรถ ไปไง Grab ลำปางมี Grab ด้วยนะ จะบอกให้บังหน้าเขาบังหน้าเขา ลำปางมี Grab ด้วยนะ คือเราขอมาฝากไว้ที่คาร์เพนเทอร์แล้วเขาบอกว่าที่ลำปางมันก็จะมีรถไอเหมือนรถรถสองแถวสีเหลืองอ่ะ ก็คือแต่ว่าอันนั้นคือต้องเหมา มันก็แพงกว่า Grab ถูกกว่า วันนี้เราจะเที่ยวไหนบ้าง ไปดูกันเลย สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีน้อง ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมอะไรนะ เวียงทองลำปางใช่ไหม โรงแรม โรงแรมอะไรนะ คือ ตอนแรกน่ะ คือเรา search ว่าจุดขึ้นรถม้ามันมีที่ไหนบ้าง มันมีหลายที่มาก มีทิพย์ช้างลำปาง เวียงโรงแรมเวียงทองลำปาง แล้วคือเราก็เรียก Grab มา แล้วบอกพี่ Grab ว่าเออเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถม้าที่แถวแถวโรงแรมทิพย์ช้างลำปาง พี่แกเลยบอกว่าแถวนั้นน่ะมันมีรถม้าแค่คันเดียว เยอะสุดน่าจะเป็นแถวแถวโรงแรมเวียงทองลำปางอะไรอย่างนี้ เราก็เลยมาที่นี่นะคะ ไม่รู้อะไรถามคนแถวนี้ได้ คนแถวนี้น่ารักใจดี เรามาขึ้นรถม้ากันดีกว่าเนี่ย น้องอยู่ข้างหลังเราแล้ว ไปเลย เอ้ยขอบคุณนะคะที่พาไปเที่ยว เหนื่อยไหม พี่สะบัดชัย พี่สะบัดชัยนะคะ ตัวใหญ่มากเลยดูแข็งแรงมากเลยค่ะ ขอบคุณนะ เก้าปีแล้วเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่พาไปเที่ยวนะ เมื่อกี้เราไปนั่งรถม้าชมรอบเมืองมานะคะ เขาบอกว่าถ้ารอบเล็กอ่ะ มันจะประมาณ ยี่สิบ นาทีใช่ไหม สามร้อย บาท ก็ถือว่าแพงเอาเรื่องเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ถ้าเปรียบเทียบกับเอ่อยังไงล่ะ พี่เขาก็ต้องเลี้ยงม้าดูแลม้าอย่างนี้ก็ถือว่าเรามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้พี่เขามีรายได้แล้วกันเนาะ แล้วก็รอบใหญ่อะ รอบใหญ่คือเหมือนพี่เขาจะพาไปวัดด้วย ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาที สี่ สี่ร้อย บาทใช่ปะ
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อย บาท แต่เอาจริงๆไม่กล้านั่งรอบรอบใหญ่เพราะว่าสงสารพี่ม้า โอ้โห ขนาดเมื่อกี้แค่รอบเล็กแค่ ยี่สิบ นาทีนะ ยังรู้สึกว่ามันนานมากเลยอ่ะ คือรอบเล็กก็คือชมในเมืองไปเรื่อยๆชิวๆอย่างนี้แหละ แต่พี่คนนี้เขาดีนะ เขาแบบว่าพาเราไปเที่ยวเสร็จปุ๊บเขามีบริการถ่ายรูปให้เราด้วยนะ ถ่ายรูปคู่อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยพี่เขาถ่ายแบบถ่ายรัวๆ แล้วก็ให้เราเลือกเองเลยว่าเอารูปไหนรูปไหนสวยอย่างเงี้ย จับม้าได้ด้วยม้าเชื่องมาก ม้าชื่อพี่สะบัดชัย เราต้องไปขอบคุณเขานะที่พาเราไปเที่ยว คือตอนนี้มันค่อนข้างร้อนอะร้อนอยู่ประมาณ สิบเอ็ดโมงอะแต่มันก็มีลมนิดๆหน่อยๆ พี่เขาบอกอยู่ว่าก็ไม่ได้ให้ม้าวิ่งตลอดนะ ก็คือเหมือนวิ่งประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็ต้องให้พัก ไม่งั้นคือเขาเหนื่อยมากอะไรเงี้ย ใครมาลำปางต้องมานั่งรถม้านะ เพราะว่ารถม้าคือสัญลักษณ์ของเมืองลำปางใช่ไหมคะ ลำปางเมืองแห่งรถม้าใช่ไหมคะ ชิลไหมคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปู่โย่งคือตอนที่นั่งรถม้าผ่านอ่ะพี่คนขับรถม้าเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมากเออมันก็น่าคือมันก็น่าจะอร่อยมากแหละเพราะว่าดูจากจำนวนคนคือคนเยอะมากต่อคิวต้องต่อคิวนะยิ่งกว่าร้านในกรุงเทพนะต่อคิวแต่ก็คือร้านเขาบอกว่าทีเด็ดอยู่ที่น้ำซุปกับลูกชิ้นแต่ลูกชิ้นอร่อยมากเลยนะแอบแอบชิมไปแล้วเมื่อกี้มันใหญ่อ่ะมันเป็นลูกชิ้นลูกชิ้นหมูคือมันมีหมูกับเนื้อแต่ว่าเนื้อหมดแล้วเหลือแต่หมูอย่างเดียว ต้องปรุง ถ้าไม่ปรุงมันจืดไปนิดนึง อันนี้เขาเขาเรียกว่าเส้นอะไรคะ
เส้นมีเดียม
มีเดียมคือ
ตั้งเอง
มันก็คือเส้นใหญ่นั่นแหละ คือ
เส้นใหญ่มันจะบานกว่านี้
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขามีมีเส้นเดียวแล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็เป็น อ่ากะหล่ำกะหล่ำผักชีแค่นั้น ไหนบอกว่าอิ่มแล้ว
แบบที่เคยกินที่เชียงราย
นี่เหรอขนมปังที่ห่อขนมปัง ไม่ใช่ขนมปังไอติมที่ห่อด้วยขนมปัง ตัวเองไหนบอกว่าตัวเองอิ่มแล้ว
ไม่มันนี่เหมือนที่เชียงรายที่เคยกิน
เหรอ อยากกินอีกใช่ไหม
กินเหมือนแฮมเบอร์เกอร์อะ
เฮ้ยแต่ว่าขนมปังที่เชียงรายมันจะเป็น แบ่งแบ่งครึ่งนะ แต่ว่าอันนี้มันห่อมาเลยอะ
แฮมเบอร์เกอร์
เป็นไง
เชียงรายอร่อยกว่าวะ
อร่อย ใช่ เชียงรายอร่อยกว่า
นี่มันแนวแฮมเบอร์เกอร์อะ
คืออยู่ข้างๆร้านก๋วยเตี๋ยวอ่ะ มันมีพวกรถเข็นที่เป็นรถเข็นขายน้ำส้มขายไอติมขายแบบเยอะแยะมาก คือในระหว่างที่เราแบบรอก๋วยเตี๋ยวถ้ายังไม่ได้เข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาซื้ออย่างอื่นกินก่อนก็ได้
น้ำส้มขายหมดแล้วไปแล้ว
อ้าวน้ำน้ำส้มไปแล้วเหรอ
ขายหมดแล้วไง
อ๋อ เนี่ย น้ำส้มก็ซื้อ ถั่วก็ซื้อ จะมีป้ารถเข็นที่อยู่หน้าร้านอ่ะ แค่เราไปสบตานะ เขาก็จะแบบ งี้กวักมือแล้วก็ชี้มาที่ของของเขา <laughs> โคตรน่ารักอ่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดเชียงราย อ้าว เที่ยวลำปางอยู่ดีๆมาโผล่วัดเชียงรายได้ยังไง ใช่ไหมงงใช่ไหมเราก็งงเหมือนกันเดินเดินมาก็คือจากหอนาฬิกาของเมืองลำปางเดินลัดเลาะมานิดหน่อยเดินชมมานิดหน่อยก็จะเจอวัดเชียงรายนะคะคือเป็นเหมือนเป็นวัดเล็กๆที่อยู่ริมถนนนี่แหละไม่ค่อยมีคนเลยจะว่าไม่ค่อยมีคนเลยเนี่ยตอนนี้มีแค่เรามีแค่เราคณะเดียวที่อยู่ที่นี่ คือน่าจะอยู่ในในระหว่างการปรับปรุงบูรณะเพราะว่าเห็นกำลังแบบเหมือนซ่อมแซมหลายอย่างอะไรเงี้ย อันนี้เป็น street art นะคะ อยู่แถวแถวสะพานรัชดาภิเษกนะ ดู street art เมืองลำปางนะคะ สวยเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ ฝั่งนี้ก็เยอะ อยู่ริมสะพานเลย ว้าว ทำไมมีรองเท้าอยู่กลางห้องด้วยเนี่ย มันมีชื่อห้องด้วยนะตัวเองข้างหน้าน่ะ ดูบรรยากาศดีมาก อันนี้คือห้องที่มีระเบียงใช่ไหมคะ ไหนไหน present หน่อยสิ ว้าว มองเห็น บรรยากาศด้านนอกนะคะ แล้วก็คาเฟ่ คาเฟ่อยู่ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้คนเยอะมากเลย คนมาถ่ายรูปเยอะมาก นี่เตียง เตียงเป็นแบบ เป็นเหมือนฟูกที่มันยกระดับขึ้นมานะคะ ดูเก๋ไก๋สไลเดอร์มาก คือมันตกแต่งง่ายๆอะเนาะ เรียบๆง่ายๆ ห้องขาวๆแบบว่าไม่ต้องมีอะไรมาก แต่ว่าดูดีนะ ห้องน้ำเป็นกระจกเหรอ ตัวเอง อ้าว <laughs> นี่คือห้องน้ำเหรอเนี่ย เฮ้ย แล้วมันปิดยังไงอะไรยังไง เออ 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 ปิดหน่อย โอเค โอเค ความจริงปีนี้เราต้องได้เขาน์ดาวน์นะ เรามาลำปางอ่ะ เราจะมางานเขาน์ดาวน์ที่ลำปาง แต่ว่า ด้วยเหตุการณ์ที่ว่ามีคนติดโควิด ก็เลยทำให้เขายกเลิกงานไป แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ก็มาชิวๆเอาก็ได้ แล้วปีหน้ามาใหม่ เนาะ การเขาน์ดาวน์ก็คือต้องการต้องก็แบบ ก็ มานั่งกินอะไรที่ห้อง แค่นี้ก็พอ
มองวิวเลยนะ
เออ มองวิวข้างหน้า เฮ้ยเขาจุดพลุเหรอ
ใช่
ใครจุดวะ บ้านไหนจุดวะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นการเขาดาวแบบ New normal ปะใช่ปะอยู่บ้านใครบ้านมัน นั่งกินถั่วแล้วก็มองวิวกันไป เห็นวิวถามว่าเห็นวิวอะไรไหมไม่เห็นนะ มันมืดแล้วอะ ไม่เป็นไร นี่คือการเขาดาวแบบ New normal เดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ก็ค่อยว่ากัน หวังว่าโควิดมันก็คงจะหายไปแล้วเราก็คงจะกลับมาเหมือนเดิม ตอนนี้ก็อยู่ในสภาพแบบ New normal เขาดาวบ้านใครบ้านมันไปก่อนแล้วกันนะ ไอสวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่